สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับวันนี้เป็นสุดสัปดาห์ที่ผมยุ่งอีกแล้วผมเหนื่อยตั้งแต่6โมงเช้านะครับเพิ่งที่จะมีเวลาพักกินข้าวตอนบ่าย2นะฮะแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมาเรียกว่าเกือบจะทั้งวันนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยแต่ก็เลยรีบที่จะมาอัดคลิปคุยกับเพื่อนๆนะฮะถือว่าเป็นการคุยกันเผาหัวนะครับวอร์มเครื่องก่อนที่เกมแข่งขันจะเริ่มต้นในคืนนี้ย้ำนะครับMotoGP จะลงแข่งขัน2ทุ่มตรงครับ2ทุ่มตรงแต่นะฮะอยากให้ทุกคนนะครับไป standby รอดูรุ่นเล็กรุ่นกลางโดยเฉพาะในรุ่นกลางก็คือไปให้กำลังใจนักแข่งไทยนะครับน้องก้องสมเกียรติจันทราใน Moto2 ครับการถ่ายทอดสดจะมี3ช่องทางฟังให้ดีนะครับ3ช่องทางนะ ถ้าเป็น PPTV HD 36 ดูผ่านหน้าจอทีวีใหญ่ๆสะดวกสบายเนี่ยอันนี้เขาจะเข้ารายการประมาณเกือบทุ่มหนึ่งครับเขาจะเข้ามาในช่วงการแข่งขัน Moto2 ฮะ ถ้าใครจะดูรุ่นเล็กเนี่ย ให้ไปดูในช่องทางออนไลน์ก็คือ Spo TV 2 หรือไม่ก็คือBT Sport 2 หรือว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น TNT Sport 2 ครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งถ้ามันดูไม่ได้จริงๆสัญญาณอะไรคนเข้าดูเยอะในช่วงนั้นก็ให้ไป Sport TV 4นะครับ อันนั้นก็คือรุ่นเล็กนะก็คือรุ่นเล็กกลางใหญ่เนี่ยเขาถ่ายทอดช่องทางออนไลน์ตรงนี้หมด แต่ถ้าจะดูช่องทางทางหน้าจอทีวีเนี่ยอันนี้เข้ารายการประมาณ 6:50 อันนี้ PPTV ก็จะถ่ายทอดรุ่น Moto2 แล้วก็ MotoGP ไปด้วยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกรับชมกันได้ตามถนัดกันไปเลยเนาะนะครับก็มีผลการ warm up มาคุยกันให้ฟังก่อนดีกว่าครับ warm up ไปแค่10นาทีเราก็ได้เห็นครับว่าสภาพดินฟ้าอากาศที่ซิลเวอร์สโตนนั้นเป็นยังไงอุณหภูมิค่อนข้างต่ำเลยนะครับเรียกว่าเย็นเลยล่ะอุณหภูมิอากาศทั่วๆไปประมาณ 12-13 องศาเท่านั้นอุณหภูมิพื้น track ก็ถือว่าบางช่วงในช่วงเช้า warm up ไปเมื่อสักครู่นี้ครับบางช่วงเนี้ยก็จะมีเมฆกลุ่มเมฆสีดำเนี่ยบังกันอยู่นะฮะไม่มีฝนก็จริงแต่ก่อนหน้านี้มันมีฝนลงมาแล้วมันเลยทำให้ความชื้นเนี่ยมีอยู่ในประมาณสัก70 60-70% ของสนามก็จะมีบางจุดที่มันแห้งแต่ไม่หมดครับ แต่บางส่วนของสนามนี่ก็จะเจอแดดเจออะไรส่องมาในช่วง ท้ายๆของการ warm up ดังนั้นนะครับเราจะได้เห็นนักแข่งบางคนเนี่ยเอายาง slick ลงไป ใน warm up 10 นาทีนะบางคนเอายางฝนยางฝนก็จะมีแค่2แบบนะครับเพื่อนๆก็คือมีแบบ soft แบบอ่อนนะครับกับแบบ medium จะไม่มี3แบบเหมือนกับยาง slick หัวโล้นนะยาง slick จะเป็น soft medium แล้วก็ hard แต่ฝนจะมีแค่ soft กับ medium เท่านั้นนักแข่งบางคนเอา slick ไปแต่ก็ยังกดเวลาได้ไม่ดีเท่าพวกที่เอายางฝนลงไปเลย น่าสนใจนะครับคนหนึ่งนะก็คือฟาบิโอ ควาตาโรของยามาฮ่า นะครับก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของเจ้าตัว แล้วก็คงจะเป็นฝันร้ายของทั้งสุดสัปดาห์แหละครับในรอบนี้ของยามาฮ่าและก็ของเขาด้วยนะครับ ผลการ warm up ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ คนที่เร็วที่สุดก็คือมาโกเบเชกี้ตามด้วยอเล็กซ์มาเกสผู้ชนะใน sprint เมื่อวานนี้ แล้วก็ฟาบิโอดิจานันโตนิโออู้สองคนนี้เขาไม่ยอมกันเลยนะครับ รู้สึกว่าจะต้องมีการแก้มือกันแล้วละมั้งคืนนี้นะฮะอเล็กซ์มาเกสผู้ซึ่งชนะแล้วก็มาโกเบเชกี้เนี่ยตามมาไม่ถือว่าห่างเท่าไหร่ประมาณจุด 3.4 ในเมื่อคืนนี้เนี่ยในรอบการ warm up เนี่ยทั้งคู่ก็ถือว่าทำเวลาได้เบียดคู่คี่สูสีกันมาเลยทีเดียวครับ ในส่วนของ grid start ยังคงใช้ grid start เดิมนะครับ คนที่คว้า pole ได้ก็คือมาโกเบเจกี้นะครับ แล้วก็อเล็กมาเกสเนี่ยมาคันที่3เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ จะได้เช็คกันนะครับว่าใครออกสตาร์ท grid ไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะใน สำหรับค่ำคืนนี้กันไป มีนักแข่งบางคนนะครับ อย่างอาพิเลียอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการ warm up ในรอบนี้เท่าไหร่อเลสเอสปาโกโรก็ทีมงานเตรียมรถไว้เพื่อที่จะให้ออกไปเจ้าตัวก็ไม่เอาโบกไม้โบกมือนะครับไม่ออก ในขณะที่เท่ากันมาร์ควิญญาเลสก็แทบจะไม่ออกมาออกช่วงท้ายๆนะครับก็ไม่ได้อะไรมากมาย นั่นเขาคงคิดนะครับว่า warm up 10 นาทีในแบบนี้เนี่ยก็คงไม่ได้อะไรหรอกมั้งนะในขณะที่สูตรใครสูตรมันล่ะนะครับ เราคงจะไปบอกว่าวิธีนี้ดี หรือว่าวิธีนี้ไม่ดีไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นแผนของใครของมัน แต่เราได้เห็นครับว่านักแข่งบางคนเนี่ยมีการซ้อมก็คือมาจากรถอีกคันหนึ่งแล้วก็อยู่ๆก็ จอดรถกระทันหันแล้วก็กระโดดเข้าไปหารถอีกคันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นการเตรียมไว้เผื่อนะครับ เผื่อว่าในการแข่งขันคืนนี้2 ทุ่มเนี่ยนะครับ ถ้าดินฟ้าอากาศมันมาสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเอายาง slick ลงไป วิ่งไปวิ่งมาได้แป๊บเดียวไม่กี่รอบฝนตกอย่างเงี้ยก็จะต้องเข้ามาเปลี่ยนรถกระทันหัน หรือบางทีฝนตก ก่อนหน้านู้นนะครับ แต่วิ่งไปวิ่งมาแล้วแดดมันส่อง track มันแห้งนะครับยางฝนมันรองรับไม่ไหว ก็จะต้องเข้ามาเปลี่ยนรถ จะได้แบบว่าโอเคนะครับ เช็คความพร้อมกัน อันนี้ไม่ได้ทำทุกคนนะครับ บางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำนะครับในการเตรียมตัวเรื่องตรงนี้ บางท่านอาจจะงง เอ๊ะทำไมเข้าไปเปลี่ยนยางเฉยๆไม่ได้เหรอเปลี่ยนแต่ล้อแต่มันไม่นี่กว่าเหรอ มันเสียเวลาครับ ถ้าจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้เปลี่ยนล้อเร็วเหมือนกับF1 นะ F1 เนี่ยก็จะเปลี่ยนล้อไม่กี่วินาทีนะครับ แต่ MotoGP เนี่ยมันมีโซ่มีอะไรต่างๆนะครับ มันยืด เยอะเสียเวลาตรงนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนรถไปเลย โดยเขาจะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทางทีมงานก็จะต้องเช็คดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงดินฟ้าอากาศเนี่ยเขาจะได้เซตรถไว้คันหนึ่งก็คือเซตไว้เป็นยาง slick เผื่อว่าฝนไม่ตก มันไม่ได้ว่าอยู่ที่แค่เรื่องของเปลี่ยนยางแล้วจบนะครับ setting ต่างๆ ภายในภายนอกเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับระหว่างฝนตกกับฝนไม่ตกเนี่ยส่วนอีกคันหนึ่งก็คือจะต้องเซตไว้เป็นรองรับไว้สำหรับสนามฝนตกสนามเปียก ก็จะเซตอีกคนละแบบนะครับอ้าวก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร สนามซิลเวอร์สโตนเนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นสนามที่มีความเร็วสูง ถ้าเกิดว่า มันไม่มีเรื่องของฝนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะได้เห็นศักยภาพของความแรงความเร็วของรถครับ แต่น่าเสียดายนะครับในสุดสัปดาห์นี้มันอากาศมันไม่เป็นใจ ดังนั้นเราก็เลยได้เห็นว่าขับยังไงถึงจะไม่ล้ม ขับยังไงถึงจะไม่ลื่นนักแข่งก็เลยพยายามที่จะเขาเรียกว่าระมัดระวัง safe กันอย่างเต็มที่ไอ้ศักยภาพของรถตรงนั้นเราก็เลยไม่ได้เห็น หรืออาจจะได้เห็นในตอนนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมแอบเข้าไปเช็คดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับในซิลเวอร์สโตนเนี่ยรู้สึกว่าช่วงบ่ายๆซึ่งจะเป็นตรงกับการแข่งขันในที่นั่นนะฮะมันก็จะตรงกับเวลา2 ทุ่มในบ้านเราเนี่ย ฝนจะมาประมาณ 10% 10-20% ถือว่าไม่เยอะถือว่าน้อยมากครับ มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับว่า พื้น track จะแห้งสนิทถ้ามันไม่มาเลย เพราะว่าหลังจาก warm up เสร็จไปประมาณ 5 นาทีนะครับจะสังเกตดูว่า แดดเนี่ยโผล่เข้ามาเต็มเลยนะครับในสนาม ดังนั้นก็ลุ้นกันนะครับว่าถ้ามันไม่มีฝนเลยเนี่ยยาง slick ได้ลงเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่า รถใครจะแรงจะเร็วกว่า บางท่านอาจจะบอกพี่ปุ้ยพูดมาแบบนี้สงสัยดูคติ ซัดกันเองอีกแล้วหรือเปล่า ยังไม่ชินกับ moment นี้อีกเหรอฮะ <laughs> เมื่อวานนี้ก็เห็นเลยใช่ไหมครับว่า รถญี่ปุ่นที่ดีที่สุดอยู่อันดับที่ 15โหหนักใจไหมฮะ เครียดแทนเลยนะครับก็คือเลยจุดคำว่าเครียดไปแล้วมั้งครับสำหรับ FC ของค่ายรถจากญี่ปุ่นแฟรงกี้นั้นดีที่สุดนะครับในค่ายรถจากญี่ปุ่นแค่ในอันดับที่ 15 ชัดเจนเลยนะฮะ ดังนั้นก็ในคืนนี้ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ฝนไม่มาเนี่ยบางทีค่ายญี่ปุ่นอาจจะดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าแต่ดู grid start แต่ละคนก็ไม่ดีนะฮะ <laughs> ถือว่าไม่ดีไม่งามเลยเอาก็ต้องยอมกันไปจริงๆนะครับในตอนนี้ว่า ทำรถนะครับได้เรียกว่าจะไม่สู้นะฮะ3ค่ายจากทางฝั่งยุโรปกันนั่นก็คือเป็นความจริงนะครับที่จะต้องรับกันให้ได้ล่ะสำหรับ FC ที่อยู่ฝากฝั่งของ Honda และฝากฝั่งของ Yamaha กันนะครับในคืนนี้ลงสนาม2 ทุ่มถ้าไม่มีธงเหลืองธงแดงไม่มีอุบัติเหตุน่าจะไม่มีหรอกก็คงจะเสร็จเนี่ยผมว่าน่าจะภายใน 3 ทุ่มนะฮะทุกอย่างน่าจะโอเคใช่ไหมรอเคลียร์ตรงนั้นตรงนี้กันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาไลฟ์สดนะครับฉลองความสำเร็จให้กับ ผู้ชนะให้กับ3คนบนโพเดียมนะครับกับ moment ต่างๆนะครับแน่นอนว่าเกมกีฬาก็มีผู้ชนะก็ต้องมีผู้ที่ผิดหวังก็เราก็ค่อยมาคุยทุกเรื่องทุกราวกันได้นะครับผมขอนัดเพื่อนๆนะครับว่าเวลาประมาณ3 ทุ่มแล้วกันเนาะแข่งขันกันเสร็จนะฮะอาจจะก่อนนั้นสักหน่อยนึงหรืออาตีไว้3 ทุ่มบวกลบก็ได้ครับ ก็เรียนเชิญนะครับเราคุยทุกเรื่องทุกราวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผลการแข่งขันในที่นี่ก็ได้นะครับใครโดยเฉพาะมือใหม่ที่อยากจะทราบประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะมาร่วมคุยอะไรกันได้ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับในบรรยากาศทุลักทุเลนิดนึงวันนี้ผมจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของแสงไฟของอะไรนะครับเมื่อคืนโอ้มืดตึ๊ดตื้อนะฮะ <laughs> คมเข้มกันเหลือเกินเนาะโอเคนะครับก็ย้ำนะฮะใน เข้ารายการประมาณ5โมงกว่าๆอันนี้สโปทีวี2กับ BT Sport 2นะครับไปรับชมรุ่นเล็ก แล้ว เวลา6โมง50 Moto2 มาครับไปให้กำลังใจก้องสมเกียรติได้ก็เปิด PPTV HD 36 ก็ได้ครับแต่ถ้าใครไม่มีทีวีก็สโปทีวี2เหมือนเดิมนะครับ BT Sport 2เหมือนเดิม2ทุ่มนะครับ2ทุ่มตรงรุ่นใหญ่นะครับ MotoGP ลงสนามนะครับโอเคแจ้งกันไปแล้วก็3ทุ่มมาเจอกับผมในไลฟ์สดในที่นี่นะครับทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ